นุ่มเนาะแก้มอายมันคือสินุ่มเนาะได้กอดอายคือสิอุ่นเนาะที่เว้ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคันอายฮักน้องจะให้หอมคันอายหอมน้องจะให้กอดคันอายกอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักอายนั้นตลอดเวลาน้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อายมาเคียงข้างกายอยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงา
FC เรื่องเจ้าหญิงสุดน่ารักกับเจ้าชายสุดยิง อี พี ที่สี่มาแล้วค่ะ เฮ้ย มาลามาเรียทำอะไรอยู่นะ แล้วท่านแม่ไปไหนกัน ไปหามาลาหน่อยแล้วกัน น่าจะอยู่ในห้องเนี่ยแหละ มาลา มาลา เพคะองค์หญิง เธออยู่นี่เอง แล้วทำไมถึงใส่ชุดแบบนี้ล่ะ คือฉันไม่ชินกับชุดพวกนั้นนะคะ เพราะฉันเคยใส่ชุดแบบนี้ในปราสาท ฉันก็เลยชินไปแล้ว งั้นหรอ แล้วมาเรียพี่สาวเธอล่ะ อาบน้ำอยู่เพคะ งั้นหรอ เฮ้ย ลองไปดูของในตู้เย็นดีกว่า ฉันว่าก็คงไม่มีของหรอก เพราะว่าเพิ่งจะซื้อบ้าน ย้ายมาอยู่แค่สองสามวันเอง ของในตู้เย็นก็คงจะไม่มีอะไรมาก ว่างเปล่าเลยอะ ไปซื้อของดีกว่า ท่านแม่เพคะ ลูกขอตัวไปซื้อก็ของแป๊บนึงนะเพคะ ใช่เลยจ้ะลูก รีบกลับมานะ เพคะแม่ พอย้ายมาอยู่แบบนี้ก็รู้สึกโล่งใจขึ้นนะเนี่ย นี่สินะที่เขาเรียกว่าพาหนะหรือรถยนต์ แต่บ้านเรายังไม่มีรถยนต์เลยนี่ เฮ้ย แป๊บเดียวก็เดินมาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตจนได้ สวัสดีค่ะ อ้าว องค์หญิง ทำไมต้องใส่ชุดแบบนั้นด้วยล่ะเพคะ เอิ่ม ไม่ต้องเรียกองค์หญิงหรอกค่ะ หนูก็แค่คนธรรมดาธรรมดา เป็นแค่สามัญชน ค่ะคุณน้า เอิ่ม มีอะไรขัดแย้งกันหรือเปล่าคะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เอิมซื้อเป็นพวกของสำเร็จรูปดีป่ะ เอิม นี่น้ำอะไรเนี่ย เอิม เอานี้ดีกว่า นี่เค้กนี่ ซื้อลองไปทานดูแล้วกัน มีพวกสลัดด้วยแฮะ ขนมปังก็มี ดูสิ ของเยอะแยะไปหมดเลย ไม่รู้จะซื้ออะไรดี ดูขนมปังแบบนี้ก็เป็นแพ็คดูดีแฮะ เอ่อ เอาประมาณนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่ค่ะเงินทอนห้าสิบ ทำไมเหรอคะ ทำไมต้องทอนด้วย ก็ เอ่อ ก็หนู เอ่อ เอ้ย ก็ เอ้ย เรียกคุณหนูแทนก็ได้ค่ะ เอ่อ ได้ค่ะ ก็คุณ คุณหนู เอิ่ม จ่ายสองร้อยไงคะ งั้นเหรอคะ งั้นหนูขอเพิ่มอีกห้าสิบบาทค่ะ จะได้สองร้อย ค่ะ นี่ค่ะ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ เชิญค่ะ วันนี้มี เอิ่ม จะพูดยังไงดีล่ะ วันนี้มาขี่ม้าเล่น แถวแถวเมือง แวะซื้ออะไรทานสักหน่อย เจ้าน่าจะอยู่ตรงที่รถเขาอยู่ได้เนาะเจ้าม้า งั้นเจ้าก็นั่งรอข้าตรงนี้แหละ นั่นมันใครกัน เอ ผมเหมือนเจ้าหญิงข้างๆปราสาทเราเลย หวัดดีค่ะ เจ้าชาย อ้าว นี่เธอเจ้าหญิงข้างๆปราสาทฉันนี่ เธอจะมาสวัสดีฉันทำไม นี่เธอสมองเถื่อนหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ ฉันก็แค่สามัญชน ไม่ใช่เจ้าหญิงแต่อย่างใด ฉันมีเรื่องขัดแย้งกับคุณพ่อค่ะ องค์ชาย เอิม เออ งั้นเหรอ งั้น ก็ไม่ต้องสวัสดีฉันก็ได้นะ ฉันแค่จะมาซื้อน้ำน่ะ เพคะ ว่าแต่ถ้าฉันซื้อของเสร็จ เธอพอจะพาฉันไปที่บ้านเธอได้ไหม ได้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 เพคะ งั้นรอฉันอยู่หน้านี้ เพคะ นี่เธอเจ้าหญิงข้างๆเมืองเรานี่ ทำไมถึงแต่งตัวโสโครกซกมกแบบนี้ กระโปรงก็สั้น ไม่เห็นเหมือนชุดเจ้าหญิงมงกุฎก็ไม่เห็นมีเลย หรือว่าท่านพ่อของเธอจะมีเมียน้อย เอิมเอาอะไรดีเพคะเจ้าชาย ฉันก็ถือมาวางให้เธอดูแล้วไง เออเออเออค่ะ น้ำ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 กระป๋องหนึ่งขวดละสิบบาทค่ะ เอาเอาไปสิ หืมอยู่ได้ ไปกัน เอิมค่ะค่ะค่ะ นี่เธอไม่ต้องพูดติดอ่างก็ได้นะ ค่ะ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  ตามมาสิ ยืนบื้อทำไม เออเพคะ แต่จะพูดไป ม้าของฉันไม่เคยขี่สองคนนี่ งั้นฉันขออภัยแล้วกัน เออ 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 อุ้มฉันทำไมเพคะ องค์ชาย ทำไมฉันจะอุ้มเธอไม่ได้ เธอก็เป็นเจ้าหญิง เธอไม่ใช่สามัญชนสักหน่อย แต่ฉันย้ายมาอยู่นี่ ก็ฉันเป็นสามัญชนนะ เพคะ แต่ถ้าเธอจะนั่งสองคนฉันก็ต้องจับเอวเธอแบบนี้นะ เออว่าได้เพคะ เธอขี่ม้าเป็นด้วยเหรอเนี่ย ก็ใช่สิคะ แล้วบ้านเธออยู่ไหนกัน ก็กำลังขี่ไปนี่แหละเพคะ ไม่ชักจะรู้ว่าเจ้าหญิงของเธอขี่ม้าเป็นด้วย เอิ่ม เจ้าชายอย่ามาพูดกล่าวหาฉันขี่ม้าไม่เป็นแบบนี้นะเพคะ ฉันขี่ม้าเป็นของฉัน นี่เหรอบ้านของเธอ ใช่ไหมคะ แล้วท่านก็จับมือฉัน แล้วทำไม แล้วเจ้าอนุญาตให้ข้าเข้าไปในบ้านเจ้าได้หรือไม่ล่ะ ได้สิเพคะ เอิ่ม หวัดดีนะเจ้าชาย ไม่ต้องหวัดดีหรอกครับ องค์ราชินี ผมเคารพองค์ราชินีนะครับ ถึงจะเป็นแค่สาวบัญชนธรรมดาธรรมดาก็ตาม ขอบใจนะที่เคารพ เชิญเข้าไปในบ้านก่อนสิ เฮ้ ครับ นี่คือชั้นวางหนังสือนะพี่คะ แล้วมีอะไรต่อล่ะ มีลิ้นชัก แล้วก็ดอกไม้ ไม่ใช่ต้นไม้ค่ะ แล้วก็กรอบรูป ส่วนตรงนี้เป็นมุมนั่งเล่น แล้วก็จะมีเอิ่มดอกไม้ตรงนี้กับทีวีเพคะ ตรงนี้เป็นโต๊ะทานข้าวนะเพคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เช่นกันค่ะ ตรงนี้เป็นที่วางของแล้วก็กรอบรูป อันนี้ก็เป็นโซนห้องครัวค่ะ ข้างบนของเธอล่ะ ข้างบนฉันก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนของฉันจะเป็นห้องนี้ค่ะ แล้วก็มีชมวิว ที่ชมวิวเธอสวยดีนี่ แล้วห้องข้างๆล่ะ ฉันแอบเห็นน่ะ ห้องข้างๆเป็นห้องของพี่มาเรียกับพี่มาลาค่ะ ชื่อเธอดูคุ้นๆนะ เอิ่ม ก็คนรับใช้ของฉันเนี่ยแหละค่ะ ขอเข้าไปดูห้องหน่อยได้ปะ ได้ค่ะ อะหวัดดีเพคะองค์ องค์ชาย ไม่ต้องหวัดดีอะไรค่ะหรอก แล้วนี่เจ้าเป็นพี่สาวของเจ้าหญิงเหรอ เออ ไม่ค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่เพคะ หม่อมฉันเป็น เป็น เป็นคนรับใช้ พี่มาลา เธออย่าพูดอย่างนั้นสิ เห็นไหม เขาก็เป็นแค่คนรับใช้ ไม่ใช่พี่สาวเธอสักหน่อย แต่ฉันมองเขาเป็นพี่สาวนะเพคะ แต่ฉันไม่ได้มองเขาเป็นพี่สาวนี่ แล้วมาเรียล่ะ อาบน้ำอยู่ไหมคะ แต่จะว่าไป มาเรียก็อาบน้ำนานแล้วนะเพคะเนี่ย งั้นเหรอ ก็ใช่นะเพคะ เชิญไปนั่งข้างนอกก่อนนะเพคะ แล้วเจ้าชายจะกลับบ้านตอนไหนเหรอเพคะ เธออยากให้ฉันกลับเร็วๆงั้นเหรอ เออไม่ใช่เพคะ ขอนั่งด้วยนะครับ มูลชินี เชิญจ้า หนูนั่งข้างแม่นะคะ